สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ สิ้นปีนี้มีเซอร์ไพรส์เตรียมต้อนรับข่าวดีส่งท้ายปีกันได้เลยนะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ6ดาบนะคะ อุปสรรคปัญหาที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันกำลังจะจบสิ้นลงแล้วนะ หรือกำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ปัญหาต่างๆเนี่ยมันเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้เหมือนกันนะ เราอย่าไปเครียด อย่าไปคิดมากนะคะ จงมีความสุขนะกับชีวิตจะดีกว่า ปัญหาไหนที่แก้ไขได้ก็แก้ไข ปัญหาไหนที่ไม่สามารถแก้ไขได้ก็ต้องใช้ระยะเวลา เราต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ปล่อยวาง ก็จะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจ ไม่เครียดไม่กดดันด้วยนะคะ ไพ่10ถ้วยจะมีความสุขเกิดขึ้นนะกับคุณในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาจจะเป็นความสุขกับการได้อยู่กับครอบครัวก็ได้นะ คนในครอบครัวอาจจะเป็นกำลังใจให้กับคุณคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอนะคะ ใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะในครอบครัวของเราเนี่ยก็จะกลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะ กลับมาคุย กลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากขึ้น เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องลดอีโก้คุยกันด้วยเหตุและผลอะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นสิ่งที่ไม่เข้าใจกันเนี่ยก็พูดเคลียร์ใจกัน ก็จะมีโอกาสนะได้กลับมาเป็นครอบครัวที่มีความสุขอีกครั้ง อาจจะเป็นข่าวดีที่มาจากคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ข่าวดีของลูกของหลานนะที่อาจจะเป็นความสำเร็จนะเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไพ่1ถ้วยนะเป็นดวงชะตาที่จะได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ มีคนเข้าใจคุณคอยอยู่เคียงข้างคุณ หรือยอมรับในความเป็นตัวคุณได้ อาจจะเจอใครสักคนหนึ่งที่ เหมือนรู้สึกถูกชะตามาเป็นพลังบวกให้กับคุณนะอาจจะเป็นเพื่อนเป็นคนรักก็ได้นะคะจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิตมาช่วยเติมเต็มในสิ่งที่เราขาดหายอาจจะเป็นมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นในครอบครัวในกลุ่มเพื่อนหรือในสังคมที่เราอยู่ก็ได้นะคะเหมือนคนรอบตัวเนี่ยใจดีกับคุณมากขึ้นมีการช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กันนะคะหรือจากศัตรูอาจจะกลับกลายมาเป็นมิตรนะมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันก็ได้นะคะใครก็ตามที่หยิบยื่นมิตรภาพดีๆให้กับเรานะก็ต้องน้อมรับเอาไว้เพราะว่าในอนาคตอาจจะมีเรื่องของ connection ที่ดีมีการทำสิ่งดีๆร่วมกันก็ได้นะคะ7ถ้วยจะเป็นช่วงที่ชาวราศีตุลจะมีเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตเกิดขึ้นนะเริ่มที่จะชัดเจนแล้วนะว่าคุณอยากจะทำสิ่งใดอยากจะสำเร็จในเรื่องอะไรนะคะเราอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำ บางเรื่องมันอาจจะดูยากเป็นไปไม่ได้แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจสักอย่างก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะคะเรามีความฝันเรามีเป้าหมายอะไรจงรับผิดชอบด้วยนะอย่าเพียงแต่คิดอย่าเพียงแต่ฝันลงมือทำนะคะแล้วก็จะเกิดเป็นความสำเร็จได้ไพ่ Tower นะคะเป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลงนะซึ่ง จากจำนวนไพ่4ใบที่ปรากฏนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอาจจะเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่เก่งขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นก็ได้นะกว่าจะเข้มแข็งในทุกวันนี้ก็อาจจะผ่านบททดสอบผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆมามากมายแต่ก็หล่อหลอมทำให้คุณเป็นคนที่มีความกล้าหาญมีภูมิคุ้มกันในเรื่องของจิตใจที่ดีขึ้นก็ได้นะคะหรือเป็นตัวคุณที่จะมีความเก่งรอบด้านแล้วก็มีดวงของการได้พลิกฟื้นนะการฟื้นฟูอาจจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูจิตใจให้กลับมาดีขึ้นสดใสมากขึ้นคุณอาจจะผ่านเรื่องของการสูญเสียเรื่องของความทุกข์ต่างๆแต่นับจากนี้เหมือนคุณจะมีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นนะสามารถเยียวยาจิตใจทำให้คุณกลับมามีพลังใจมากขึ้นพร้อมที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความกล้าหาญนั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นการซ่อมแซมสิ่งที่มันชำรุดอย่างเช่นบางคนอาจจะมีแผนซ่อมแซมบ้านต่อเติมบ้านก็ได้นะคะนะมีไพ่เป็น Tower นะคะก็เป็นตึกนะที่มันอาจจะมีเรื่องของไฟนะที่มันลุกขึ้นก็จะหมายถึงอาจจะเป็นพวกระบบไฟ เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเรานะเราก็ต้องพยายามตรวจดูด้วยนะ อะไรที่มันชำรุดนะคะเราก็เปลี่ยนนะหรือซ่อมนะทางที่ดีนี่ซื้อเปลี่ยนจะดีกว่านะคะเพื่อความปลอดภัยนะอย่าคิดว่าไม่เป็นอะไรนะบางทีการมองข้ามในสิ่งเล็กๆมันก็อาจจะส่งผลเสียได้นะคะอะไรที่มันเสียนะเราก็ต้องซื้อเปลี่ยนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยของตัวคุณแล้วก็คนในครอบครัวของคุณด้วยนะคะ8เหรียญนะเป็นดวงชะตาที่จะมีความขยันขันแข็งมากๆในการทำงานหาเงินนะคะก็คุณอาจจะมีเป้าหมายที่มันชัดเจนแล้วล่ะว่าคุณจะทำงานเก็บเงินเพื่อสิ่งใดบางคนเก็บเงินนะคะเพื่อคนในครอบครัวนะเพื่อที่อยู่อาศัยเพื่อความมั่นคงในชีวิตนะมีเป้าหมายที่มันชัดเจนก็จะทำให้คุณมีพลังใจมีความฮึกเหิมอยากจะทำเป้าหมายต่างๆให้สำเร็จเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่ฟูเป็นไพ่ของการได้ปลดล็อกอะไรบางอย่างที่มันไม่ดีออกไปจากตัวคุณอาจจะเป็นความกลัวที่มันอยู่ภายในใจนะคะ คุณก็จะไม่กลัวอีกต่อไปนะมีความกล้าหาญในการตัดสินใจในการลงมือทำเหมือนคุณได้ออกจากกรอบออกจากความกลัวที่มันอยู่ภายในใจของคุณเพราะว่าความกลัวหรือความโลเลความไม่แน่ใจมันก็ทำให้คุณพลาดโอกาสที่ดีไปในหลายเรื่องเลยนะคะคุณก็ไม่อยากจะพลาดโอกาสนั้นอีกต่อไปนะก็แปลเปลี่ยนเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ความชัดเจนในสิ่งที่ทำมากยิ่งขึ้นนะคะมีอิสระในการใช้ชีวิตคุณอาจจะได้ทำตามความฝันทำตามสิ่งที่คุณปรารถนาก็ได้นะคะเหมือนเราอาจจะมีแผน ไปเที่ยวนะที่นั่นที่นี่ไปเที่ยวในที่ที่คุณอยากไปคุณก็สามารถที่จะทำตามความฝันนั้นได้นะคะหรือการที่คุณอยากจะเป็นเจ้าของกิจการนะคุณก็สามารถทำได้นะคะมีอิสระในการคิดในการตัดสินใจได้ทำอะไรที่มันแสดงถึงความเป็นตัวคุณมากขึ้นก็เหมาะกับงานอิสระนะคะงานฟรีแลนซ์ต่างๆก็จะมีคนมาจ้างงานเพิ่มมากขึ้นนะสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวนะคะ ช่วงนี้งานจะเยอะหน่อยนะดังไพ่10ไม้เท้านะคะแต่งานเยอะเหนื่อยขึ้นมันก็จะส่งผลดีเรื่องของรายได้เรื่องของความก้าวหน้าความสำเร็จอาจจะเหนื่อยส่งท้ายปีก็ได้นะสำหรับชาวราศีตุลแต่จะแปลเปลี่ยนเป็นความสำเร็จที่มันยั่งยืนยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือหากใครที่กำลังแบกรับปัญหาต่างๆนานานะบางทีมันไม่ใช่ปัญหาเราเลยแต่กลายเป็นปัญหาของคนอื่นนะคะจงแบกรับเท่าที่เราไหวนะถ้ามันไม่ใช่ปัญหาของเราเนี่ยก็ เอาออกไปบ้างนะคะเราไม่สามารถจะรับได้ในทุกๆเรื่องนะบางทีไพ่ Tower เนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงการเคลียร์สิ่งที่มันไม่จำเป็นออกไปจากชีวิตบ้างนะปัญหาคนอื่นจะให้เราไปออกรับแทนมันก็ใช่ว่านะคะอะไรที่มันจะทำให้เราลำบากนะเราก็ต้องปฏิเสธไปบ้าง ไพ่6ไม้เท้านะคะก็จะเป็นความสำเร็จที่คุณรอคอยที่มันกำลังจะเกิดขึ้นจะได้รับชัยชนะจากการแข่งขันก็ได้นะคะหรือสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาอย่างยาวนานกำลังจะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้นะมีข่าวดีเรื่องของการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือมีเรื่องของการเดินทางที่เกี่ยวกับงานเดินทางที่ต้องไปติดต่อประสานงานต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีมากๆหรืออะไรที่เราไปคุยไว้ไปดีลไว้นะก็จะได้รับการติดต่อกลับมาหรือเราไปสมัครงานใหม่ในที่ใดก็จะได้รับการติดต่อกลับมาด้วยเช่นกันนะคะ ปิดท้ายด้วยไพ่เดวิลนะคะเป็นไพ่ของ การระมัดระวังตัวไว้บ้างนะโดยเฉพาะคนนะคะก็อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปอาจจะมีทั้งคนดีคนที่ไม่ดีที่เข้ามาในชีวิตของเรานะถูกใจใครก็อย่าเพิ่งทุ่มไปสุดตัวดูให้ดีนะคะสแกนคนให้ดีเพราะว่าอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ก็ได้นะใจคนนี่ ยากที่จะหยั่งถึงนะคะแล้วก็อย่าไปทำอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องผิดศีลธรรมเพราะมันอาจจะทำให้ชีวิตของเราตกต่ำได้นะหรือเป็นเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆนะคะเอาเป็นว่าอะไรที่มันไม่ดีเราอย่าไปเกี่ยวข้องดีกว่าไปทำในสิ่งที่มันจะส่งผลดีกับชีวิตนะกระทำแต่สิ่งที่ดีไว้ทำบุญทำทานช่วยเหลือผู้ยากไร้นะคะก็จะยิ่งเป็นการสร้างบุญนะสร้างกุศลทำให้ชีวิตของเราดีเพิ่มมากขึ้นแล้วก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นด้วยนะคะดวงความรักนะสำหรับคนโสดค่อนข้างสดใสนะคะจะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นอาจจะเป็นรักแรกพบนะที่ทำให้หัวใจของคุณหวั่นไหวก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่นะก่อนหน้านี้อาจจะอกหักเสียใจมากนะคะนะก็ถ้าคุณกลับมาเข้มแข็งแล้วนะเยียวยาจิตใจเราให้กลับมาเบิกบานใจแล้วเราค่อยเปิดใจรับใครเข้ามาก็ยังไม่สายนะคะนะแต่ก็ดูคนให้ดีๆด้วยเพราะว่าอาจจะมีเข้ามาจีบเข้ามาคุยนี่หลายคนกันเลยตัวเราก็ค่อนข้างมีแต่คนอยากจะเข้าหาอยากจะรู้จักกับเรามากขึ้นก็ต้องมีสติกับเรื่องของความรักให้มากๆนะคะแล้วก็อาจจะรู้จักกันจากการแนะนำก็ได้นะจากเพื่อนแนะนำให้รู้จักหรือมีคนในครอบครัวก็ได้นะที่ชักชวนให้คุณสองคนได้เจอกันนะได้รู้จักกันนะคะหรือบางคนอาจจะรู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์ก็ได้นะถ้ารู้จักกันผ่านสื่อออนไลน์เนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังตัวให้มากนะว่า ตัวจริงหรือเปล่านะคะนะมีตัวตนไหม โปรไฟล์นะกับตัวจริงนี่มันตรงกันไหมนะคะ สมัยนี้มันก็มีเรื่องของมิจฉาชีพเนี่ยค่อนข้างเยอะมาทุกรูปแบบก็ต้องมีสติให้มากๆโดยเฉพาะเรื่องของคนนั่นเองนะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่นะอาจจะเป็นช่วงที่ต้องใส่ใจดูแลกันและกันให้มากขึ้นนะคะอาจจะมีบททดสอบเข้ามากระทบความสัมพันธ์อยู่บ้างอาจจะเป็นเรื่องของความน้อยอกน้อยใจกันนะที่มันจะสร้างปัญหาให้เกิดขึ้นในรักนะคะก็ต้องพยายามหนักแน่นต่อกันและกันให้มากๆจง มีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะดูแลใส่ใจกันไว้นะถ้าคุณสองคนเนี่ยจับมือกันไว้ให้แน่นๆก็ไม่มีอะไรจะมาทำลายความรักของคุณสองคนได้นะก็จะเป็นคู่รักที่รักกันแน่นแฟ้นยาวนานเพิ่มมากขึ้นนะคะก็จะเป็นดวงชะตานะที่กำลังจะผ่านพ้นเรื่องแย่ๆต่างๆไปได้นับจากนี้คุณจะมีความสุขมีความสดใส นะมีชีวิตชีวาแล้วก็มีความหวังกับชีวิตมากขึ้นนะคะสิ่งที่คุณลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจกำลังจะประสบความสำเร็จนะกำลังเข้าที่เข้าทางแล้วก็ได้นะคะการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆมันจะส่งผลดีทำให้คุณกำลังเติบโตไปอีกหนึ่งขั้นชีวิตจะมีความก้าวหน้าราบรื่นมากขึ้นนะคะดวงการเงินก็สดใสแต่เราก็ต้องขยันทำงานด้วยนะเป็นช่วงกอบโกยเงินทำอะไรก็ดูดีดูจะประสบความสำเร็จเงินที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงมาจากการลงมือทำซะส่วนใหญ่นะคะโชคลาภก็มาจากตัวของคุณนั่นแหละนะที่เป็นทรัพย์สินมีค่านะที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณด้วยนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญสมหวังในสิ่งที่ปรารถนาสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีเฮงปังตลอดไปมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ